ศุกร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ ขอเชิญพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดภูเก็ต มาร่วมแสดงพลัง ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ วงเวียนสะพานหิน เวลา 17:30 น.วันนี้ตั้งแต่บ่าย 2 ฝนเริ่มตกพรำๆ 5 โมงเย็น รถหลายคันวิ่งตรงสู่สะพานหิน ภายใต้เสื้อกันฝนของผู้คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ คือเสื้อเหลือง เพียงแค่เห็นก็ทราบได้ว่า รถแต่ละคันจะไปที่ใด เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ รายงานจากวงเวียนสะพานหิน จังหวัดภูเก็ตค่ะ
17:16 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานหินค่ะ
บริเวณทางเข้าไปยังจุดนัดพบ จะมีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ มีการแจกเทียนและน้ำเปล่าให้กับผู้มาร่วมพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ลานกว้างตอนนี้มีประชาชนใส่เสื้อเหลืองจำนวนมากยืนกางร่ม บางท่านถือธง บางท่านถือรูปในหลวง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือหน้ากากอนามัย หลายท่านคิดว่า ครั้งนี้น่าจะมีคนมา 200 ถึง 300 คน กลุ่มชาวภูเก็ต ปกป้องสถาบันกษัตริย์ ในราชวงศ์จักรี เพียงแค่ 10 นาที จากพื้นที่โล่งก็เต็มไปด้วยผู้คนหลายพันคน จากคนรักสถาบันหลักร้อย กลายมาเป็นหลักพัน เมื่อใกล้เวลานัดหมาย สองมือยกขึ้นเหนือหัว ชูภาพในหลวง ภาพพระราชินี และป้ายต่างๆ ที่บอกว่า เรารักสถาบัน
พี่น้องครับ วันนี้ที่เรามาเราปกป้องกันได้ครับเพราะเรารักสถาบันใช่ไหม วันนี้พวกเราจะปกป้องสถาบันใช่ไหม พวกเราชาวภูเก็ตและคนไทย จะปกป้องสถาบันและก็อยู่เคียงข้างสถาบันต่อไป
ใกล้6 โมงเย็นฝนหยุดตก พร้อมกับเสียงของพี่น้องผู้รักสถาบันที่ดังขึ้นว่า
อย่าก้าวล่วงสถาบัน ใช่เลย งดงามครับพี่น้องครับงามด้วยหัวใจที่รักชาติรักแผ่นดินครับพี่น้องครับ
มะลิ หญิงสาวชาวฝรั่งเศส อาศัยอยู่เมืองไทยมา8 ปี มะลิบอกว่า มะลิรักเมืองไทย วันนี้มะลิมาร่วมพลังปกป้องสถาบัน
ประชาธิปไตยที่แท้จริงคือ5 อย่าง 1. ชาติ 2. ศาสนา 3. พระมหากษัตริย์ 4. รัฐบาล 5. ประชาชนผู้
กิจกรรมในวันนี้มีการร้องเพลงบนเวทีและการกล่าวปฏิญาณโดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
อย่าแตะต้องพระเจ้าอยู่หัว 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 ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คนภูเก็ต จะร่วมกันปกป้อง และรักษาไ
ซึ่งเกียรติยศ ศักดิ์ ในพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ทั้งจะร่วมกันสืบสาน และต่อยอดพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ตลอดไป ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย
ความกตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์ เป็นเครื่องหมายของคนดี เป็นสัจจะของจิตวิญญาณของคนดีมีธรรมะ ที่มีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์มาอย่างยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ ดร.ใจเพชรกล้าจน หมอเขียว 16 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่